แน่ถึกแล้วพี่น้อง โอ้ถึกแล้วถึกแล้ว ถึกแล้ว แน่ แน่ถึกหนูไอ้หนู โอ้ตัวบังไง โอ้ โอ้หนูวายเหรอ เดี๋ยวตัวบังไงวะ
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกคู่ทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวกีบ้านนาพี่น้องเนาะ วันนี้บ่าวกีก็ลุกแต่เช้าพี่น้อง เฮาสิไปลัดเสานะ ไปเบิ่งหมากไม้ที่ว่ามันมันกินนั่นแหละเนาะเฮาสิไปลัดตอนเช้านี่ ว่าสิมีอิหยังเข้ามากินบ่เนาะเฮาสิไป จอบเบิ่งนะ ไป ไปกันพี่น้อง ถ้าเราสิไป เขาก็มาหอดแล้วพี่น้อง มันกินไป โอ้ กินขึ้นก็ลายอยู่นี่ ถึงมาอีหยัง วายนะพี่น้อง บางเลยเนาะ ก็ เดี๋ยวเราก็สินั่งพกเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ ว่า สิเห็นอิหยังมากินบ่เนาะ ตอนกลางเว็นนี่ ตอนเช้านี้นะ เดี๋ยวเราสิพกเบิ่งก่อน ก็บ่เห็นเนาะ เรานั่งบนรถเลยนะพี่น้องยังบ่เห็นหยังมาเนาะ ว่ายานก็หอกมาตอนเช้ามาลัดตอนเช้าก็บ่เห็นพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันกินก็หลายอยู่ อาจจะเป็นหนูบางคืนนี้เนาะเขาไม่ยอมเห็นหนูกับบางนะ หนูวายตัวบากใหญ่เลย แล้วเราก็สิเลาะเมื่อก่อนพี่น้องเนาะมาแคมป์ก่อน ไปเนาะ อ่าเนาะพี่น้องเฮามาฮอดแคมป์เลยเนาะเฮาเลาะมาก็บ่ได้พ้อหยังเลยพี่น้องเนาะ บ่เห็นหยังนะ
เขามาเขาก็มีรายได้อยู่แล้วเว้ย
เฮาก็ มานี่แหละดัง เอาเพิ่นดังไฟไว้เนาะนายพรานเพิ่น
มันสิว่ามา
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ
เนี่ยโซะเนาะ
กินแล้วเฮาก็สิ เลาะยามกลับเฮาใส่มื้อวานนี้นะพี่น้อง เลาะยามกลับเมื่อเลยเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาก็
ไปกินแล้ว
ยังรอท่าบ่าวเพชรเพิ่นไป ลัดเช้าคือกันนั่นแหละพี่น้องว่าสิมาหรือบ่ก็รอติดตามรับชมนำกันพี่น้องเนาะ
โอ้โหแม่
รอท่าลุ้นนำกัน
พ่อแม่ชาวบ้านเด้อ คนจะ
นี่แหละพี่น้อง
สัตว์ป่า
ของกินเฮาไปเยี่ยงเมื่อคืนนี้เนาะ บางสามโตนะ หนูตัวหนึ่ง ให้นายพรานเพิ่นเฮ็ด
ต้มน้ำต้มน้ำ เดี๋ยวผ่านข้าวเดียว
ผ่านทะเบียนสองประตู
เออ เรื่องนี้เฮ็ดจะได้เลยกินนี่
ลามเอาเนี่ย
ลาม
อืม
คือว่านนี่เนาะ
อืมมันจะคักมันส่วนน้ำส่วนใน
โอ้คักคักคัก เออ
ไปปิ้งแห้งๆโอ้ยมันก็หมดเรื่องนี่ครับ
บ่แซ่บเนาะ
หนูกับเผาบ่
เผาแล้ววะ เดี๋ยว
เห็ดเบิดเลย
เสียเสียจะได้
เห็ดเบิดเลยทั้งนู้นทั้ง
อืม
เป็นไปเลยด้วย
วาง
เบิดเลยนะ
ว่าจะป้าเนาะ
เป็นจะได้มื้อนี้
เอาไปแต่ปลากระป่นโอ้ยิงไก่ตัวหนึ่ง
อ๋อ
ประมาณสามสิบเมตรเลยประมาณเฮาขึ้นกุกใหม่มันก็บินขึ้นกุกใหม่มันบ่เห็นเฮาหรอกมันบินลางมาแล้วเฮายกใส่แต่ไกลๆโลดแป้นบ่แป้นมันเป็นน้ำปืนเฮานะ
เออ เออ บ่ถึก โอ้เป็นน้ำปืนเนาะ
คันว่า คันปืนเฮาเองหันเซ็ตซำนะเพราะว่าเฮากินหลายโตเลยเด้ปืนเฮาปืนตัวนี้หันกำลังไล่กับหอกตัวเดียวเพราะแต่เฮาถือ
บ่ โอ้
บ่ผ่านบ่ผ่าน บ่ผ่านปืนตัวนี้
บ่ผ่านเนาะ
เมื่อวานนี่ก็ยิงเลยมื้อนี้ก็ยิงอีก
ว่านนี่ก็ยิง
ยอมเลยยอมเลยมื้อนี้
ว่านนี้ยิงเทื่อจ้ะ
วานนี่ยิงสามเทื่อ
โอ้บ่ถึก
บ่ถึก
โอ้
ไก่เอ้ย มื้อนี้ยิงเทื่อเดียวยอมเลยเฮา
เนาะ เลยอดเลยว่าสิได้กินก้อยไก่
อดเลยยกก็บ่ถือ อีหลีเลยค่ะว่าปืนเฮาเองหั่นแหละก้อยแน่นอนนะรับประกันแต่ว่าปืนน้องเฮาบ่รับประกัน
เออ อืมเดี๋ยวบ่ได้ก้อยเนาะ
ยอมยอมยอมเลยเฮาบ่มาบัดนี้หั่นแล้วแล้วปืนตัวนี้เบิดตัวละ ปืนตัวใหม่
โอ้สิได้กินเด้คักๆว่าคิดอยากก้อยไก่นะ
เออ โอ้ยปกติเฮามาแต่ละเทื่อ
โอ้ โอ้นี่พี่น้อง
ผมว่านี่
ผมว่าใส่เราแล้วแต่ว่า
ลาม บางเนาะ
ไปได้แล้วหรือพวกของเขามือสุดท้ายเลยไปเบิดโด
ใส่กับผักนู
โอ้ย ใส่หม้อก็เต็มแล้ว
กิน
โอ้ยเต็มเยอะแล้ว
แซ่บๆนะพี่น้องมื้อนี้
เต็มก็กินที่เก่า
พดที่มันสิออกหมด
เอาสิ กินแล้วเราก็สิเผาเมื่อนะพยายามกลับเขาว่ามัน หนูถือก็ยำมันเน่าเลยปานนี้เนาะแต่โดนเลย นี่ก็เก้าโมงเลยเก้าโมงกว่าแล้วนะ
มา
สุกแล้วสุกแล้ว อ้อมบางใส่หนูนี่ก็สิเป็นข้าวเฮานะ โอ้ เป็นจะได้ดี มาพี่น้องกินข้าวนำกัน
ครับผมมันเบิดอ่านแพง บางตัวบอกที่ทับใหญ่มาก เพราะมันแน่น
เมื่อคืนก็เขาบ่อิ่มแล้วเมื่อคืน
เมื่อคืนนี่บ่
เอาเดี๋ยวไม่เคยอิ่มนะเมื่อคืน เบิ่งท่าทาง
เอาไว้เป็นพ่อเป็นทุน
เป็นไงเราบ่ได้นอนนะเมื่อคืนเนี่ยง่วงง่วงจะมันได้ยัง
เราเฮ็ดหยังบ่ซื่อเนาะ
เออเออเอาผู้เดียว
นอนรับ
เนาะ
เออเออเอาผู้เดียวครับ
ไปปีนไปปีน
เสียงว่าไปยังก็บ่รับเนาะ
นอนรับมา
คือนอนเมีย
มาเลย
มีหอมเมียบ่จัก
มันเป็นจริงก็ได้ตัว
อืม
มันบ่มาขึ้นอยากขึ้นยิงเนาะ ประตู
บ่
มาแล้วห่วย
มันก็พอขึ้น พอขึ้น
มันบ่คือบ้านแล้ว
โอ้ยตัวเมียให้
เอ้ย
ตัวสามคน ไปหอบบ้าน
อืม
ขึ้นท้องขึ้นสามขึ้นใช่มันปงมาทุ่ม
ไปหาเล่นสาวฮะ
มันหาไปหามันหาคำคนนี้นะ
เดือบไปหาอะไรจ้ะ
เออ
เรียกว่าหาเล่นเสียเล่นสาวสองคำคืนเราบ่ถามหาห่วย
มันน่ะ อืม เอาไป เอาไปพอดีเลย
แม่นบ่มา
ไปตอนนี้เขาไปพอดี ผมชวนไปกะลีก็ได้เขายังบ่ไป
บ่ บ่เคยบ่
มาเชียวจาก
บ่ บ่เคยบ่วะ
ฮะ
บ่เคยไปบ่
เราไม่เคยไปเยอะนะ
โอ้
เขาไปเห็นกูดี
จักงามจักแขไปเนาะ
เดี๋ยวได้ชวนไปมาลาเงินเขานะจ๊ะ ไปแม่จ้ะ ชวนไปหา หัวหมูพันไปรอกตัว
โอ้
ชวนไปสิโอ้ไปจะเยอะ
เขางามได้ด่ะ
หืม
เขางามได้
งามเลยป้า
ปะโถ่เด็กน้อยขึ้นใหม่อ้อๆๆจะเห็นจะสิติดใจ
บ่ บ่ติดบ่ตัดนะ
อืม
มันบ่ทับบ่ทับลิ้นในบ้าน ตายเบิดแปดปุ้งละ มันได้ตกในติ่งจุ่มยัง
โอ้
บ้าน
ไปหา
บ้านมันไปเต่า
ไปหาผู้สาวบ่
อืม หามันกินกินเนาะ
เว้ย เขาไม่ได้
เฮ้ยบ่เต่าลิ้นเลย
เออ
อืม จะเป็นพวกเสียบ่เป็นแล้ว
เหมือนยังเหมือนเศร้าหรือบ่เดี๋ยว
เอาละมันนี่ปะแล้วเพลงงานจีน เพลงงานจีนอยู่บ้านเกิ้มปะ
โอ้ มันจะคักเนาะพอเท่าลีดเนาะ
ชวนจีนตัวกัน พันถึงตาปะ
เดี๋ยวนี้เขาก็กินข้าวกินน้ำอิ่มไปเตรียมหอยนะพี่น้อง เขาก็สิได้ เดินทางกลับเลยเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นแหละพี่น้องมองเขา ใส่กลับพุ่นเนาะทางเมื่อพุ่นแหละ ก็สิรอยามกลับเมื่อเลยนะ ว่าสิไปรอลุ้นนำกันเนาะว่าสิเป็นจั่งใดสิถือหรือบ่เนาะสิโศกมันหรือบ่มันก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เขาก็ สิถ่ายบรรยากาศ ตาม ป่าตามเขาเนาะให้เบิ่งไปนำเนาะพี่น้อง ทางระยะทางเขาเมื่อเนาะ ไปพี่น้องอ่า นี่เขาก็มาฮอดด้านเนี่ยนะพี่น้อง <coughs> นั่นก็คือจอมยุทธ <laughs> ไว้ในท่านจอมยุทธ <laughs> ในกาดเออในอยู่ด่าน โอเคขึ้นยาก่อนนะ เดี๋ยวนี้เขาก็มาหอนมงใส่กลับเลยนะพี่น้องเขาสิลงไปยามกลับ กับบ่าวเฟสเนาะ สิถือบ่จะได้จะได้ซองบึกถือบ่
เห็นบ่
เออเออ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
แม่กินเอง
โอ้แม่กินเอง แม่กินเองเลยอยากไปได้เลย โอ้โบราณ โบราณเด้อพี่น้องเด้อ
บอกแล้วว่าบ่ให้ใช้
อืมโบราณเด้อ โอ้
มันบ่
ลั่นพิษบ่เพชรกับเจ้า อ๋อ บ่ถือบ่ใส่บ่ใส่ผมอยากดูบ่ขี่มันคงมันใหญ่ขี่น้องวายเด้นี่
ถือบ่
บ่หั่นดิ อ๋อขี่น้องวาย
แกนก็มันคิด
เดี๋ยวเราก็มา หลังที่สองเลยนะเราใส่ ก็จะได้ เนี่ยเฮ้ย ถือบ่ บ่ลั่นเด้อ ว้ามันกินมันกินเบิด มันคือบ่ลั่นวะ เออ กินมันจะบ่ยังผู้อีนี่ มันกิน เอาบ่ลั่น พยายามเบิ่งนะพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใด หลังที่สามเลย แน่ถึกแล้วพี่น้อง โอ้ถึกแล้วถึกแล้ว ถึกแล้ว แน่ อ๋อ มาแล้วมาแล้ว นี่ แม่นบ่หนูวายบ่แม่นติ โอ้หำเต็มก้น นี่นี่ หนูหยังหนู หนูคุณแข้งหนูหนูวาย หนูวายหนูวาย โอ้ลูกลูกหนูวาย เหลือลังเดียวมัน ไปเบิ่งกัน ว่าสิถึกหรือบ่ เฮ้ย แน่ถึกหนูวายหรือ โอ้ตัวบักใหญ่ โอ้ มันมันยังเป็นอยู่ นี่นี่ มันยังเป็นนะพี่น้อง อ๋อหนูวายฮอดไอ้หนูวายเลย โอ้ นี่พี่น้อง โอ้หนูวายเหรอ เดี๋ยวตัวบักใหญ่วะ อ๋อหามความยาว โอ้ นี่พี่น้อง หายาม โอ้ มานสำ กับ แปดลังเท่านั้นนะแต่ว่า ลังสอง สองลังหางมันกินมัน บ่ลั่นเนาะ โอ้ลันสองลังเท่านั้นลั่นบ่ได้ถือซ้ำ เอาเนาะพี่น้องเนาะเฮายามกลับกะโศกมานเติบเนาะพี่น้อง กลับแปดลังกะยั่วได้สามโตเนาะมันบ่ลั่นเนี่ยคำลั่นเบิดก็ห่วย ได้หาหกโตพอแล้วพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบากีนี่เด้อพี่น้องเนาะกดติดตามใครที่เข้ามาเบิ่งคลิปเบากีกะ ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะสำหรับคลิปนี้เบากีขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง